แล้วทำไมต้องรู้ลมหายใจ เพราะพระศาสดาเองก็ใช้ลมหายใจ พระองค์ตรัสเองว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย หากพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ดังนั้นพระผู้มีพระภาคมอบพระนามของพระองค์ ไว้ให้กับมรรควิธีอันนี้ คือพระองค์เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่า ตถาคตวิหาร เครื่องอยู่ของตถาคต เรียกว่าเป็นอริยวิหาร